เปิดโพสต์ปิยบุตรฟาดก้าวไกลไร้น้ำใจ ส่อแววแตกคอก้าวไกลไร้น้ำใจไม่ปกป้องคุณช่อ ปิยบุตรโพสต์เฟซบุ๊กอัดก้าวไกลไร้น้ำใจปิดปากเงียบปมช่อพรรณิกา ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพเหน็บทีเรื่องอื่นตอบโต้ไว มองไม่เกี่ยวกับสถานะสมาชิก เขาก็ไปช่วยหาเสียงเตรียมไลฟ์อธิบายหมดเปลือกวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า โพสต์เฟซบุ๊กกรณีที่นางสาวพรรณิกาวานิช อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ และโฆษกคณะก้าวหน้าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดไป ผมทราบข่าวกรณีคุณช่อพรรณิกาตั้งแต่บ่ายสามแล้ว แต่จงใจยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เพราะอยากรอดูว่าพรรคก้าวไกลจะมีการสื่อสารแบบเป็นทางการออกมาบ้างหรือไม่ แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีเลย พบเห็นแค่มีสสบางคนแสดงความไม่เห็นด้วยอยู่บ้าง แต่ไม่มีการแถลงหรือวิจารณ์ใดๆออกจากพรรคก้าวไกลแม้แต่น้อย อย่าใช้เหตุผลนะครับว่าคุณช่อไม่ใช่สมาชิกพรรคก้าวไกล นั่นคนละเรื่องเลย พรรคการเมืองสามารถแสดงความเห็นได้อยู่แล้ว ยังไม่นับว่าคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกล ในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล และผู้สนับสนุนพรรคอื่นยังแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างกว้างขวาง แต่พรรคก้าวไกลกลับเงียบกริบ ในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่พูดอะไรเลยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแถลงวิจารณ์คดีนี้เอง วันสองวันนี้ผมจะไล่อธิบายทั้งหมด ระหว่างนี้อ่านข้อเขียนที่ผมเคยวิจารณ์สมัยที่คุณปรินาไกรคุปต์ถูกศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตไปพลางก่อนได้นะครับจากนั้นนายปิยบุตรได้เขียนข้อความเพิ่มเติมในช่องแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับท่านที่เห็นว่าต้องให้เวลาคนของพรรคเสียหน่อย แต่ทำไมเรื่องอื่นพรรคตอบโต้ได้เร็วล่ะครับ ยังไม่ต้องถึงขั้นขนาดวิจารณ์แบบวิชาการลงรายละเอียดก็ได้ ขอแค่แสดงจุดยืนก็ยังดี มีแต่สสบางคนแสดงความเห็นกันเอง แล้วก็สเปะสปะไม่มีทิศทางด้วย ในเมื่อพรรคก้าวไกลมีจุดยืนเรื่องทำรัฐธรรมนูญใหม่ เรื่องโต้แย้งความผิดปกติของรัฐธรรมนูญ หกสิบ แต่พอเกิดเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากกลับเงียบกริบ